ความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะเสรีด้วยซ้ำ แม่ผมเป็นสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยชาวนาเขาปลูกกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ปกติเขา
และเกษตรกรเขาก็มีเครื่องบินส่วนตัว
ครับ
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ
คือถ้ามันพลิกเกษตรกรบ้านเราให้เขาได้มีโอกาส
หรือแต่ในบ้านเขาก็เสรีนะเขาก็ดูเสรีนะ
มีครับยุโรปเขาเสรีหมด
เออ
เขาไม่เคยมีกฎหมาย
ครับเออเออแต่ว่าเราคงจะต้องปลดล็อกพวกนี้เลยที่พี่แอดว่าแหละนะ
ตอนนี้โรงพยาบาลเนี่ยล้วนเต็มไปด้วยคนไข้คนป่วยเพราะมันไม่ได้ป่วย
อืม
จากโรคที่มันเกิดตามธรรมชาติแต่มันป่วยจากโรคที่เรากินอาหารที่มีสารปนเปื้อน
อืมครับ
เราก็เลยต้องหา อีกทางหนึ่งเพื่อที่จะมาช่วยแพทย์แผนปัจจุบันตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรากลับไปเอาสมุนไพรซึ่งมีดั้งเดิมมาเนี่ยมีตั้งถึง16สูตรแต่ที่ไม่เข้ากัญชานี่ก็ยังมีอีกเยอะ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็อาการสกัดน้ำมันกัญชาได้สมัยใหม่เนี่ยมาใช้ร่วมกันอย่างผมคิดว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระของแพทย์ปัจจุบันได้เลย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครจะมองกัญชาเป็นศัตรูว่าถ้าเกิดว่ามึงเกิดแล้วกูหากินไม่ได้เนี่ยอันนี้
แล้วแต่
ก็เป็นกรรมของท่าน
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดนักการเมืองเอากับคนพวกนี้ก็เป็นกรรมของประเทศชาติ
อืม
เป็นสิ่งเดียวที่นายกรัฐมนตรีจะต้องจัดการตามที่เขาเคยลั่นวาจาไว้อย่างปราบคอร์รัปชัน
เอาไงครับลุงตู่พี่ตู่ นี่ชื่อเพลงใครแต่งเพลงนี้พี่
ผมแต่